ครับ ผมโอเล่พุ่มพันธุ์ม่วงครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
โชคดีกัดร้อยสามสิบครับ
ก็มาชั่งครั้งเดียวผ่านเลยน้ำหนักนี้คุมมากี่โล
ใช่ครับ คุมมาสามสี่โลครับ
เราซ้อมอยู่ที่
ครูยอดไซมาครับที่นนทบุรีครับ
อ่า ครูบาบุญซ้อมมีเยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
เราเก็บตัวมากี่วัน
สามสี่อาทิตย์ครับ
วันนี้เจอกับ
เจอกับ
สลาวุธ เคยเจอเขาไหม
ครับ ไม่เคยเจอครับ
เคยดูเทปดูฟอร์มมาก่อนไหมเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ดูมาแล้ว เดินปั้มตีเขา
แล้วเราวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ต่อยเรื่อยๆครับ
อ่า แล้วเราล่าสุดชกที่ไหน
ชกที่ออโตกอเหมือนกันครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกครับ
เออวันนี้น็อกอีกไหม
น่าจะหวังว่าจะไปพันครับ
โอเค อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเก้าครับ
คนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ไปปล่อยประมาณ
ไปปล่อยประมาณหกสิบสามหกสิบสี่ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
เป็นมวยได้หมดครับ
ประสาทซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
สูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่
เจ็ดแปดสิบได้เลย
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ครับ เชียร์ผมด้วยนะครับ
ขอบคุณครับน้ำต้นหน่อยครับ
สาวสุสุนันท์ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบเก้าครับ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นี่
เหลือจุดสามครับ
จุดสามนะ ตอนแรกมาเกินเท่าไหร่
จุดสี่ครับ
จุดสี่น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
ประมาณสองกิโลครับ
โอ้ถือว่าสบายอยู่เนาะ ปกติเราชกต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบห้า
ยี่ห้าวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเก้าเจอใครครับ
ยี่สิบเก้าครับ โอเล่ครับ
โอเล่เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
เห็นรูปร่างดูเมื่อกี้แล้วเป็นไง
ไม่น่ากลัวครับ
เออเราก็ได้ลอยกว่าหน่อยใช่ไหม แล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้างดูเทปมา
มีศอกครับ
มีศอกแล้วเราแก้ไงดีวันนี้
ก็มือยาวครับ
เออ แล้วเราชนะมากี่ไฟต์ติดต่อกันแล้วนี่
ห้าแล้วครับ
ห้าไฟต์โอ้โห แล้วหายไปไหนมาเดือนสองเดือนนี่
ก็ซ้อมมาเรื่อยครับ
ซ้อมมาเรื่อยๆนะ เราได้เคลื่อนไหวที่ไหนบ้างไหม
ไม่ครับ
ไม่เลย ก็ตั้งแต่ชนะล่าสุดที่นี่ใช่ไหมแล้วเราหายไปจะมีผลไหมเนี่ยอืดอะไร
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
ซ้อมอยู่ชห้าพยัคฆ์ครับ
ชอห้าพยักเลยกวนผู้ซ้อมตอนนี้มีเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะเลย เก็บตัวทั้งหมดกี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์ได้นะครับผมเอาวันนี้ก็ต่อเนื่อง
ครับ
ไฟต์ที่หก
ครับ
ได้ไหม
ได้
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้าครับ
คนจังหวัด
สุโขทัยครับ
ปล่อยๆประมาณ
อะไรครับ
ประมาณกี่กิโลปล่อยๆ
หกสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
หัวเข่า
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบครับ
เราชกมวยมาเท่าไหร่แล้วนี่
สามสิบครับ
อู้ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ทำที่เราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ